กลับมาอยู่กันต่อครับกับรายการเสรีดราม่านะครับ2ทุ่มถึง3ทุ่มทางช่อง True Vision 367 นั่นเองนะครับวันนี้รายการเราเป็นเทปนะครับดังนั้นสามารถแสดงความคิดเห็นของคุณผ่านทาง Facebook นะครับ facebook.com/seridrama ก็แล้วกันมาต่อกันที่ประเด็นดราม่าที่2นะครับของวันนี้นั่นก็คือคลิปนี่ของรถเมล์คนพลขับรถเมล์ท่านหนึ่งนะครับที่ลงมาด่าทอด้วยคำไม่สุภาพกับคู่กรณีนะครับซึ่งคนที่โพสต์คลิปเนี่ยก็เป็นคู่กรณีของเขานี่แหละเขาได้อธิบายเอาไว้นะครับว่าคลิปนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะฮะก็คือเจ้าของคลิปเนี่ยขับรถมาแล้วโดนรถเมล์ปาดหน้าตรงคอสะพานพอดีเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บีบแตรไม่ให้ทางนะฮะทำให้คนขับรถเมล์เนี่ยโมโหแล้วก็ลงมาด่านะครับใช้คำพูดหยาบคายมากๆนะครับทั้งชูนิ้วกลางด้วยนะครับแล้วก็ด่าด้วยที่ถ่ายใช้กล้องเนี่ยถ่ายว่าหา อะไรเหรอถ่ายทำไมเหรอนี่คืออาการนะครับเราคงจะไม่ปล่อยเสียงนะครับเพราะว่ามันมีคำหยาบคายมากๆเลยแต่อันนี้เนี่ยไม่ถึงขนาดกระโดดขึ้นมาเหยียบบนรถนะครับ
อ่าอ่า
เดี๋ยวนี้นี่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในถนนเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถนะฮะ ล่าสุด นะฮะทางประชาสัมพันธ์ของขสมก.ได้แจ้งไปทางบริษัทนะฮะซึ่งเป็นรถร่วม
ค่ะ
นะครับอีกแล้วนะครับก็ปรากฏว่าให้นำคนขับรถเนี่ยมารายงานตัวและสั่งพักงานคนขับรถเมล์เป็นเวลา7วันและสั่งปรับบริษัทนะฮะรถร่วมเป็นเงิน 5,000 บาทอาจารย์เห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ประการแรกก่อนเลยนะคะ
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกับคนขับรถทั้งสองคนนะคะ
ครับ
พี่เนี่ยติดใจเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว ก็คือว่าป้ายจอดรถเมล์
ครับ
นะคะ อยู่ใกล้กับแยกหรืออยู่ใกล้กับสะพาน ซึ่งทำให้รถเมล์เขาจะต้องทำอย่างที่คนไม่พอใจนี่แหละ
จำเป็นต้องปาดขึ้นสะพาน
ใช่ คือสะพานอยู่นี่ป้ายจอดรถเมล์อยู่เนี่ยพอเขาจอดเสร็จเนี่ยถ้าเขาไม่รีบปาดเนี่ยเขาจะขึ้นสะพานไม่ได้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าป้ายรถเมล์เนี่ยมันอยู่ในระยะให้ห่างสักนิดหนึ่งพอเขาจอดเสร็จเขาค่อยแซะเข้ามาไม่ใช่ไปแซะตรงคอสะพานเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
ครับ
หรือบางทีจะต้องเลี้ยวขวาเนี่ยแล้วจอดอย่างเงี้ย
ครับ
ปรากฏบริเวณป้ายกับตรงที่จะเลี้ยวขวาสั้นมากเขาก็ต้องเฉียงปาดไป
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นอันนี้จุดเริ่มต้นไม่เกี่ยวกับคนขับรถนะ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของ
สภาพถนนเมืองเรา
สภาพถนนหรือว่าวิศวกรรมการจราจรนะฮะคือมันน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอันนี้
ครับผม ครับ
ส่วนอันที่สองก็คือว่า อย่าใจร้อนกันนักเลยนะครับ คือคนหนึ่งอย่างพี่ว่าคนขับรถนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าการมาเบียดตรงคอสะพานเหมือนเป็นการเอาเปรียบคนอื่น
ครับ
แต่คนรถเมล์ก็คงจะคิดว่า ก็เนี่ยเมื่อมันใกล้อย่างเนี้ย
จำเป็นต้องเข้า
ถ้าไม่เข้าเนี่ยจะให้ขึ้นสะพานได้อย่างไร
ครับ
ตรงนี้มันก็อยู่คนละมุมมองแล้ว
อือฮึ
นะฮะก็เป็นอันว่าสรุปได้ว่า วิศวกรรมการจราจรที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นการสร้างปัญหาทำให้คนทะเลาะกัน
ครับ
คือคนหนึ่งก็ไม่อยากให้ใครมาเบียดอีกคนหนึ่งถ้าไม่เบียดจะขึ้นได้อย่างไรก็เลยเกิดการทะเลาะกัน
ครับ
ทีนี้พอทะเลาะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันก็อยู่ตรงที่ว่า เราควรจะใช้วาจาที่หยาบคายไหม
อืม
นะคะ
กริยาท่าทางนะครับ
คือเขาบีบแตรแต่เขายังไม่ได้ด่าอะไร
นี่กวักมือให้เราด้วย แต่ประเด็นบีบแตรนี่ก็นี่เหมือนกันนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนขับรถนี่เขาบีบแตรแบบไหนถึงขนาดทำให้พี่รถเมล์ฉุนได้ขนาดนี้
ก็อาจจะเป็นไปได้เราก็ไม่ได้ยินเสียงบีบแตรแต่จริงๆแล้ว
นี่คือคอมเมนต์ที่เขาแสดงความคิดเห็นมา
อย่างที่พี่บอกถ้าเราพยายามเข้าใจกัน
ครับ
นะครับ ถ้าคนขับรถเก๋งก็พยายามเข้าใจเขาต้องเบียดอ่ะ
อืม
ก็อาจจะไม่บีบแตรมากขนาดนั้น
อืม
แต่ขณะเดียวกันคนที่ถูกบีบแตรใส่ก็เข้าใจเราก็ไปเบียดเขาจริงๆอะเนาะ
ครับ
คือถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่ทะเลาะกันนะ
อ่า
คือมีมุมมองซึ่งกันและกันได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นแต่ไม่ว่าจะมุมมองใดก็ตามเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยอย่าใช้คำที่ไม่สุภาพ
ครับ อืม
อย่าใช้คำที่รุนแรง
ครับ
นะคะ และในที่สุดเนี่ย ก็ถูกพักงาน
ครับ
ก็หวังนะพี่หวังนะคะ เมื่อได้เห็นหน้ากันแล้วเนี่ยอย่าโกรธอย่าแค้นกันได้ไหม
อืม
พี่กลัวว่าเขาจะจำหน้าได้เขาจะจำรถได้
ทะเบียนทะเบินต่าง
และการที่เขาถูกพักงานครั้งนี้มีเหตุจากตรงนี้เนี่ย
ๆครับ
อย่าไปแก้แค้นกันนะ
อืม
ปล่อยให้มันผ่านไป
ครับผม
นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะเห็น
ครับ
ก็คือเวลาที่พนักงานทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะก็มีการลงโทษกันตามความเหมาะสม
ครับ
นะคะ ไม่ใช่เป็นการเข้าข้าง
อืม
เหมือนอย่างครูใหญ่ที่เข้าข้างครูที่ทำไม่ดีกับนักเรียน
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีชี้แจงต่างๆนานา
อืม
นะคะ หรือตำรวจทำอะไรแล้วก็ผู้ใหญ่ในตำรวจก็จะมาชี้แจงต่างๆนานา มันเป็นเรื่องของการกลัวเสียหน้าซะจนกระทั่งปกป้องคนผิด
ครับ
นะคะนักเรียนทำไม่ดี ครูไม่อยากให้เสียชื่อโรงเรียนก็จะชี้แจงไปต่างๆนานา
อืม
การที่มันมีคนออกรับแทนให้
อืม
มันจะทำให้คนทำผิดทำชั่วนั้นไม่กลัวการทำผิด
ครับ
แล้วก็จะทำต่อไปโดยมั่นใจว่าจะมีคนมาแก้ตัวแทนให้
อืม มาช่วยเหลือ
เพราะคนเหล่านั้นปกป้องภาพลักษณ์และชื่อเสียงขององค์กร
ครับ
อันนี้ล่ะค่ะ
อืม
ต้องระวัง
ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องคอมเมนต์ในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับเขาบอกว่าไม่มีคนจบปริญญาตรีที่ไหนมายอมขับรถเมล์หรอกนะแถมไม่มีเงินเดือนแพงๆจ้างบริษัทพวกนี้มันก็เลยต้องจ้างพวกข้างถนนพวกที่มีความรู้ต่ำๆมาขับรถเมล์ประชาชีที่อยู่ใกล้ๆพวกมันก็เลยพลอยเฮงซวยแบบนี้แหละ
อันนี้ก็ไม่ควรเขียนอย่างนี้ค่ะ
ครับ
นะคะ
อันนี้ไปไกลเกินเนาะ
คือไม่ว่าคนจะจบการศึกษาระดับใดคนสูงคนเรียนสูงชั่วร้ายก็มี
ครับ
คนเรียนน้อยแล้วก็ เป็นคนนิสัยดีก็มี
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปประนามว่าอาชีพนี้มีแต่คนที่เรียนน้อยเรียนต่ำอะไรอย่างนี้ไม่ดีค่ะไม่ควรจะพูดกันแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อืม
และไม่ควรจะจิกเรียกกันว่าพวกมันอย่างนั้นพวกมันอย่างนี้ไม่ดี
เดี๋ยวนี้คอมเมนต์ก็แรงนะฮะความคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันเพิ่มขึ้นมหาศาลได้เลย
นะคะ ใช่ คือมันเป็นเรื่องที่เขาเขียนไว้ในตำราว่าไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ย มันเป็นการเปิดเสรีภาพของการสื่อสารอย่างแท้จริงภาษาฝรั่งใช้
ครับ
democratize นะคะก็คือทำให้เกิดเสรีภาพอย่างแท้จริงก็คือสิ่งหลายสิ่งที่เราไม่สามารถพูดใน
อือฮึ
mass media ได้โทรทัศน์พูดไม่ได้วิทยุพูดได้เหมือนเราออกรายการอยู่ตรงนี้เรายังไม่สามารถเปิดเสียงที่เขาด่ากันเลยเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ครับอืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันปรากฏในสื่อสารมวลชนไม่ได้เนี่ยแต่มันปรากฏในโซเชียลมีเดียได้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่โพสอะไรในโซเชียลมีเดียจึงไม่มีความระมัดระวังนะคะ อวัยวะเพศหญิงชายสัดส่วนตรงไหนมาหมดทุกอัน
ครับ
สัตว์เลื้อยคลานกี่ชนิดกี่ประเภทมาหมดทุกอันนะคะโอ้โหบางคนนี่โพสนี่พอเราอ่านนี่เรามีความรู้สึกอะไรอ่ะทำไมเขียนได้ขนาดนี้ถ้อยคำต่างๆใช่
อืม ทำไม จิตใจขนาดนี้ด้วยซ้ำนะฮะบางทีนะครับอ่ะอันนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับมามีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่หลายคนจับตามองในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เป็นเรื่องของการทำธุรกิจกันระหว่างดารานะฮะคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณแล้วก็คุณบุ๋มปนัดดานั่นเองครับสืบเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยนะฮะได้ไปทำธุรกิจร่วมกันในพื้นที่เดียวกันแต่แยกธุรกิจกันนะฮะคนหนึ่งทำฟิตเนสอีกคนหนึ่งก็ทำเป็นคลาสต่างๆนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากการโพสต์โซเชียลเน็ตเวิร์กอีกเช่นเดียวกันครับอาจารย์ครับคุณบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง IG นะครับฝากถึงลูกค้าของยิมของเขาชื่อว่า Smash Gym นะครับที่จอดรถในช่วงเย็นเนี่ยมันไม่มีเลยนะฮะเขาก็ได้ชี้แจงออกมานะครับบอกว่ายิมของคุณเจนนี่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันในบริเวณพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับ กันที่จอดรถไว้ให้ลูกค้าคลาสซุมบ้า ดังนั้นนะฮะลูกค้าของ คุณบุ๋มก็เลยไม่มีที่จอดนะครับครั้งแล้วครั้งเล่านะฮะตนพยายามจะเจรจาหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิมทิ้งท้ายว่าใครก็บอกนะฮะว่า ทิ้งท้ายว่าใครก็ได้ช่วยบอกทีนะครับคือไปบอกเจนนี่นะครับว่าการทำธุรกิจดีแฟร์ควรทำแบบไหนและทำกันขนาดนี้สมควรไหมไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วย ด้วยพร้อมกับแท็กชื่อหาเจนนี่เทียนโพสุวรรณด้วยนะครับหลังจากที่ตอบโต้ฝั่งเจนนี่นะฮะมีผู้จัดการนะฮะมาโพสต์คลิปนะครับเป็นอันนี้คือสถานที่ที่จอดรถนะครับของนายวันวันคือของคุณเจนนี่แต่ว่าถัดไป
อือฮึอือฮึ
เนี่ยต่อเลยเนี่ยนะฮะเป็นของคุณบุ๋ม
อ่าฮะ
ลักษณะใกล้ๆกันต่อมาอีกนิดนึงเพราะว่าอันนี้เนี่ยอยู่แถวๆบ้านผมนะครับอยู่แยกลาดปลาเค้านะฮะแถวๆนั้น นี่เขาบอกว่าขวามือเล็กๆเนี่ยของคุณบุ๋มซึ่งเป็นเหมือนฟิตเนสเพราะว่าสามีคุณบุ๋มเขาเชี่ยวชาญเรื่องฟิตเนสนะฮะก็มาลงขันร่วมกันแรกเริ่มเลยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคุณบุ๋มและคุณท็อป ไปเจอก่อนนะฮะในพื้นที่นี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำธุรกิจเป็นฟิตเนสเพราะว่ามันอาจจะเหมาะดีเจนนี่ก็เลยมาขอหุ้นด้วยแต่ตอนหลังเนี่ยไปไปมามาคุณท็อปถอนหุ้นไม่ทำแล้ว คุณบุ๋มก็เลยโยนพื้นที่ทั้งหมดให้คุณเจนนี่แล้วคุณบุ๋มกลายมาเป็นผู้เช่าซะแทน แบบนี้นะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยก็คือมันมีการกันพื้นที่แต่ว่าคลิปที่ตามมาหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นไปแล้วที่คุณบุ๋มโพสต์นะฮะก็คือคลิปของแฟนคุณบุ๋มเดินทางเข้ามาที่ออฟฟิศของฝั่งคุณเจนนี่แล้วมีการพูดคุยกันไม่ปล่อยเสียงนะครับมีแต่คลิปภาพ นี่คือการคุยกันนะครับโดยฝั่งของคุณเจนนี่เนี่ยแคปชั่นใต้ภาพบอกว่า เหมือนกับว่าฝั่งคุณเอกแฟนคุณบุ๋มเนี่ยมาโวยวายเสียงดังลั่นออฟฟิศ นะครับนี่เหรอคะคนที่พยายามจะเจรจานี่หรือคะ เจรจาที่ดีของสามีประธานองค์กรทำความดีนี่หรือนี่เรียกว่าคุยกันแบบมีศีลธรรมใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเจนนี่หรือว่าแจนนี่ซึ่งเป็นน้องสาวของเจนนี่เนี่ยนะครับน่ากลัวมากตะโกนลั่นยิมเลยใจร้ายมากจริงตัวใหญ่ตั้งหลายคนมารุมผู้หญิงคนเดียวดีนะคะที่พี่แนทโดนแค่ผลักอย่างแรงระวังตัวด้วยนะคะพี่สาวนะฮะอันนี้คือคอมเมนต์หลังจากคอมเมนต์ก็มีตามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้คือน้องสาวของเจนนี่เนาะ นะครับอาจารย์ว่ายังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ฮะประเด็นนี้ครับ
ประการแรกนะคะ
ครับ
ทำไมต้องทะเลาะกันในโซเชียลมีเดีย
นี่ไง คุณบุ๋มอาจจะมองว่าพยายามคุยแล้วแต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นพยายามคุยแล้วฝั่งคุณเจนนี่ไม่ตอบกลับไม่เคลียร์
นั่นเสร็จแล้วทำไมต้องมาประจานกันในโซเชียลมีเดีย
แล้วมันมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือประเด็นที่ฝั่งของคุณเจนนี่เนี่ยบอกว่าคุณบุ๋มไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางหรือค่าที่จอดรถเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว
นี่ คือหมายความว่าพวกเราควรจะต้องรู้เรื่องพวกนี้ไหม
<laughs> คือต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่าฉันถูกฉันก็เลยต้อง
มันไม่
บอกความจริง
เรารู้แล้วมันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษอะไรกับเราไหม
ข่าวบันเทิง
นั่นไง คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันก็คือว่า เริ่มต้นเนี่ยนะคะ การที่สามีบุ๋มเข้าไป เนี่ย ฝ่ายนั้นเนี่ยคุณจะถ่ายคลิปไว้ก็ถ่ายแต่คุณเอามาโพสต์ทำไม
ครับ
นะคะ ในขณะเดียวกันการ
แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์ของคลิปก็คือมีคนมองคลิปแล้วบอกว่านี่หรือการผลักแรงๆเพราะว่าคุณเอกไม่ได้ผลัก แค่ดันไว้
ก็นั่นแหละก็คือมันแล้วแต่เป็นติ่งใครไง
ฮะ
ถ้าเขาเป็นติ่งของบุ๋มเขาก็จะ
ไม่ได้ผลัก
ตีความภาพนี้อีกแบบหนึ่งถ้าเป็นติ่งเจนนี่ก็จะตีความอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้มันเป็นการไม่ใช่ทะเลาะกันเองแล้วนะคะ มันเป็นการชวนพวกมาทะเลาะด้วยก็หมายความว่าเธอมาเป็นพวกฉันนะ
หามวลชน
อย่างนี้ งั้นข้อแรกเนี่ยตอนไปเจรจาเนี่ยถ่ายคลิปไว้อาจจะถ่ายไม่ว่าแต่เอามาโพสต์ทำไม นะคะในขณะเดียวกันฝ่ายบุ๋มเองจะชี้แจงลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเนี่ยไปอยู่ในนั้นใช่ไหม ไปอยู่ในสถานที่ใช่ไหม
ครับ
เขียนป้ายอยู่ข้างในได้ไหม ว่ามันมีปัญหาว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้เราจอดเขากันที่เอาไว้สำหรับ Zumba class อะไรก็ว่าไป
ครับ
เอามาใส่ตรงนี้ทำไม
อืม
นี่คือสิ่งที่ควรจะระมัดระวังนะ
อือฮึ
หนึ่งอย่าทะเลาะกันบนพื้นที่โซเชียลมีเดีย
ครับ
พี่จำได้พี่ดูหนังเรื่องหนึ่ง รู้สึกเก้าจิรายุเล่น
ครับ
พี่ชอบตรงนั้นมากเลยนะครับ
อ๋อที่
แฟนสองคนทะเลาะกัน
ครับ
ทะเลาะไปทะเลาะมานะคะคือด่ากันผ่านตรงนี้ มีคนเขาบอกว่า ทำไมไม่โทรทะเลาะกัน
ครับ
จะมาทะเลาะกันในพื้นที่นี้ทำไม
ให้คนอื่นเห็นทำไม
หรือ มีปัญหามากไปหาที่บ้านสิรู้จักบ้านไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วไปคุยกันตรงนั้นสินี่คือสิ่งที่ดูจากหนังเรื่องนั้นแล้วพี่จำมาจนถึงทุกวันนี้ว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะคะจะเจรจาสำเร็จไม่สำเร็จอะไรยังไงก็ตามอย่ามาทะเลาะกันพื้นที่โซเชียลมีเดียมันไม่เป็นประโยชน์กับคนที่เป็นเพื่อนกับคุณใน
อือฮึ
Facebook
ครับ
นะคะคุณสามารถแจ้งเรื่องอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ได้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย เราเองไม่อาจตัดสินได้ว่าใครผิดใครถูกเพราะเราไม่เห็นสัญญา
ครับ คือ
นะคะแต่
ณตอนอือฮึ
คนที่เขาอธิบายเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ 911 เนี่ย
ครับ
ใครจะมาเช่าทำอะไรก็ได้แต่มีข้อแม้
ครับ
ว่าต้องไม่ทำธุรกิจชนกัน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าณเวลานี้เนี่ย ของบุ๋มกับของเจนนี่เนี่ยเกิดมีการชนกันคือเปิดคลาสเหมือนกัน
แต่ล่าสุดคุณบุ๋มเขาก็ออกมาอธิบายว่า
เขาแค่ยืดเส้นยืดสายอะไร
มันไม่ใช่คลาส
แต่นั่นคือนี่หมายว่าไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องรู้อ่ะ
และ อย่างเมื่อวานนี้เขาก็มีการแถลงข่าวนะฮะโอ้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะมีการร้องห่มร้องไห้กันด้วยนะฮะชี้แจงในประเด็นต่างๆเยอะแยะมากมาย
มันก็ตั้งแต่เราเคยว่าที่ตอนโตโน่กับแตงโม เลิกกันน่ะ
อ่าฮะ
และสื่อมวลชนถ่ายทอดสดน่ะ
นี่ไง
มันเป็นอะไรหรือ
<chuckles> แล้วรถโล่งด้วยนะครับคนรอดูด้วยนะครับตอนนั้น
ในขณะซึ่งพี่ดูข่าวเมื่อตอนวัน พฤหัส มีช่องข่าวเช้าบางช่องถามบอกว่า ตื่นเต้นอะไรนักหนากับการที่องซานซูจีมาทำไมต้องเป็นเรื่องไปราวพี่บอกเรื่องอย่างนั้นสิตื่นเต้น
ครับ
หนึ่งเรามีปัญหาโรฮิงญาซึ่งมาจากพม่า
ครับ
สองเขามาดูเรื่องแรงงานของเขาที่สมุทรสาคร
อืม
สามเขามีแนวทางที่จะพัฒนาเมืองเขาและแรงงานที่เราใช้อยู่จะเคลื่อนย้ายกลับไปยังเยอะแยะเราจะมีปัญหาเรื่องอย่างนี้ค่ะสำคัญแต่นักข่าวกลับถามบอกว่าไปให้ความสำคัญอะไรเนี่ย
อืม
แค่องซานซูจีมาเนี่ยทำไมต้องอย่างนู้นอย่างนี้ อ๋อแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยบุ๋มกับเจนนี่ทะเลาะกันนี่สำคัญกว่าองซานซูจีเหรอ
อืม
ฮะโตโน่กับแตงโมแยกกันนี่มันสำคัญมากเหรอ
ครับ
องซานซูจีไม่เห็นมีไมโครโฟน10 อัน 20 อันไปตั้งเลย
อืม
โอ้โหแต่นี่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวมันไม่ใช่เรื่องเลยจริงๆคือเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เรามีโซเชียลมีเดียเนี่ยเราเริ่มเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นเรื่องสาธารณะ
ครับ
และสิ่งที่คุยกันจากปัญหาส่วนตัวไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย
อืม
ตรงนี้พี่ถึงเข้าใจคนบางคนที่เขาบอกว่า เขาได้ unfriend คนไปเยอะแล้วเพราะว่าชอบโพสต์สายลมแสงแดดสองเราและเรื่องส่วนตัว
อะฮะ
คือคนที่โพสต์ว่าอาหารตรงนี้อร่อยสถานที่ท่องเที่ยวดีอันนี้ดีนะคะ
ครับ
อาหารนั้นควรจะกินวิธีการป้องกันโรคอันนั้นวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องวิธีนะคะหรือว่าโพสต์เรื่องบ้านเรื่องเมืองตกลงธรรมกายจะเอายังไงกันดีแล้วเนี่ยตกลงรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้มาตรา61เนี่ยตกลงว่าด่าหยาบคายนี่มันละเมิดไหมไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์
ครับ
แต่ง่วงนะเมื่อยจังเลยนอนแล้วนะวันนี้ได้กุหลาบมาจากพี่ป๊อตสวยที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ แล้วอาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันควรจะจบยังไงครับเรื่องของเจนนี่กับ
ไม่รู้พี่ไม่สนใจ
ครับ
พี่มีความสุขไปทะเลาะกันเองไม่ต้องมาอยู่ในโพสต์แล้ว
ครับ
ไม่ควรจะอยู่ใน Facebook ไปจัดการกันเองเถอะแล้วก็พวกเราก็ไม่ต้องตามไม่ต้องไปกดไลค์ไม่ต้องไปกดแชร์ด้วย
ครับโอเคนะฮะอ่ะโอเคถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะฮะของการทะเลาะกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการเสรีดราม่าอย่าลืมนะคะสามารถคอมเมนต์รายการเข้ามานะครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นผ่านทาง facebook.com/seridrama ได้เลยโพสต์มาเลยนะครับเดี๋ยวเรามีทีมงานของเราที่คอยจะตอบคำถามของคุณอยู่นะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ